ในหุบเขาอันเงียบสงบลึกเข้าไปในป่า มีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ชาวบ้านอยู่กันอย่างเรียบง่าย มีวิถีชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ แต่ด้วยความที่อยู่ห่างไกล เมื่อล้มป่วยหรือบาดเจ็บ พวกเขาไม่มีหมอ ไม่มียา มีเพียงคนคนเดียวที่สามารถช่วยพวกเขาได้ ก็คือหมอยาผู้ลึกลับในป่า ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของหมอยา ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหน รู้เพียงว่าเขาอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้กลางป่า และมีความสามารถในการรักษาโรคที่ไม่มีใครในหมู่บ้านรักษาได้ ยารักษาของเขาถูกสร้างจากสมุนไพรแปลกประหลาด รากไม้หายาก และบางครั้งมีส่วนผสมที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ ครั้งหนึ่ง เมื่อโรคประหลาดระบาดในหมู่บ้าน ผู้คนล้มตายกันมากมาย ร่างผอมแห้ง หายใจลำบาก ไม่มีเรี่ยวแรง หมอยาออกจากป่ามาช่วย พาเด็ก คนแก่ และผู้ป่วยกลับไปที่กระท่อม ดูแลด้วยความอ่อนโยน ใช้ยาแปลกประหลาดที่มีกลิ่นฉุนและมีสีดำข้นดุจหมึกทว่าใครที่ได้รับยาก็ฟื้นคืนกลับมา มีชีวิตอีกครั้ง แต่ความกลัวของคนมักมาก่อนเหตุผล เมื่อชาวบ้านเห็นยาสีดำ ได้กลิ่นเหม็นฉุน และเห็นศพของคนที่เขาไม่สามารถช่วยได้ถูกฝังใกล้กระท่อมของหมอ พวกเขาเริ่มสงสัยเขาอาจจะเป็นพ่อหมอดอก บ้างก็ว่าเขาเอาวิญญาณคนไปแลกพลังรักษา บ้างก็ลือว่าเขาสร้างโรคขึ้นมาเอง แล้วค่อยเสนอทางรักษา เพื่อให้ดูยิ่งใหญ่ ข่าวลือแพร่กระจาย รุนแรง และลุกลาม ในที่สุด ชาวบ้านก็รวมตัวกัน ถือคบเพลิงและอาวุธ บุกไปที่กระท่อม พวกเขาเผาบ้านของหมอยา ขับไล่เขาออกจากป่า บางคนโยนก้อนหิน บางคนกรีดร้องด้วยความเกลียดชัง หมอยังไม่พูดอะไร เขาเพียงมองพวกเขาด้วยสายตาเศร้า ไม่โกรธ ไม่โต้เถียง เขาเดินหายเข้าไปในความมืดของป่า และไม่มีใครพบเขาอีกเลย